เพื่อนๆครับหลายคนก็คงจะเต็มอิ่มกับมุมมองของ bitcoin ในคลิปเมื่อวานไปแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนกลับไปฟังในคลิปเมื่อวานได้เนาะผมแชร์มุมมองไว้อย่างจุใจแล้วนะครับส่วนวันนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ของเอาคอยหลากหลายเหรียญในมุมมองของผมจะเป็นยังไงมาสรุปสั้นๆให้ฟังในคลิปนี้กันครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่สองเดือนเก้าและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้ผมนะผมฝากให้กดไลค์คนละไลค์กันหน่อยนะครับเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจที่จะออกมาทำคลิปเนาะส่วนใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝากกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับโอเคใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะและก็ล่าสุดที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit อีกสิทธิพิเศษแรกที่เพื่อนๆจะต้องอึ้งนั่นก็คือค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดหรือแทบจะฟรีเลยนะครับแทบจะฟรีเลยนะเพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ Bybit ก็จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างของผมตรงนี้นะครับคลิกลิงก์นี้โอนเงินเข้าไปเทรด เค วาย ซี ให้เรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดแทบจะฟรีแบบนี้ไปตลอดชีวิตครับเพื่อนๆและล่าสุดก็มีอีเวนต์ให้เพื่อนๆร่วมสนุกเนาะก็มีอยู่หก challenge ด้วยกันนะครับก็มีอยู่สิบรางวัลอัตราการชนะก็คือได้แน่ๆนะเพียงแค่เพื่อนๆเพื่อนทำให้ครบตามเงื่อนไขนะก็จะมีกติกาอยู่ด้านล่างเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยนะครับเขาจะมีเงื่อนไขสิทธิรางวัลต่างๆเนาะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้สุ่มรางวัลนะครับจำนวนอยู่สิบรางวัลก็คือได้อย่างแน่นอนนะได้แน่นอนนะอย่าลืมนะได้แน่ๆฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆกิจกรรมนี้โคตรจะดีเลยนะใครที่ยังไม่ได้คลิกลิงก์ Bybit ของผมอีกก็คลิกลิงก์และผมจะทิ้งลิงก์อีเวนต์นี้เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจะมาอัปเดตแบบเร่งด่วนเลยนะมาเอ็นที่ ethereum กันก่อน ethereum ผมก็มองเป็นเหมือนการไปหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นในภาพใหญ่ Time Frame Daily ครับเพื่อนๆพร้อมทั้งการปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆผมเลยให้เพื่อนๆมองหน้าเทรดโฟกัสของ ethereum เป็นมุมมองขาลงไว้ก่อนจริงๆเราสามารถโฟกัสหน้าเทรดได้ตั้งแต่ช่วงปัจจุบันไปเลยและ เอส แอล ก็จะเป็นบริเวณช่วง trend line ด้านบนไปเลยหรือบางคนรับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะรอโฟกัสแถวๆ trend line นะครับขาขึ้นตรงนี้ก็คืออ่ะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แถวๆนี้เพื่อนๆจะรอตรงนี้ก็ได้งั้นก็เป็นประมาณสองจุดแล้วแต่ใครจะเล่นสั้นเล่นยาวซึ่งผมยังคงมองโอกาสที่ ethereum จะลงต่อได้อยู่ผมมองว่าลงต่อได้ถึงช่วงราวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลากยาวไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวแต่ละโซนเอาง่ายครับผมมองว่า ethereum เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด low ใหม่เกิดขึ้นอ่ะซึ่งอาจจะวิ่งเป็นเหมือน bear flag หรืออะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจนะแต่ผมยังคงมองว่าถ้าจะสวยๆ ethereum ควรจะต้องลงต่อไปก่อนและก็แนวโน้มเทรนด์ตรงนี้เป็นขาลงอยู่นั่นเองฉะนั้นเพื่อนๆใครที่เทรด ethereum ให้โฟกัสเทรด ขาลงไว้ก่อนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวนะ มาต่อกันที่ แอล ที ซี แอล ที ซี ก็มีการปิดหลุด trend line ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านสำคัญในภาพระยะสั้นพร้อมทางการปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ก็ค่อนข้างคล้ายๆกับ ethereum ถ้าผมมองแท่งเทียนที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญ ที่อาจจะรองรับ แอล ที ซี ไว้ได้เนี่ย ผมจะมองเป็นแถวช่วง low เดิมไปเลยนะครับ แถวๆนี้เลยนะ ห้าสิบ ดอลลาร์จนถึงช่วง สี่สิบ ดอลลาร์ ตัวเลขกลมๆ ผมมองว่าถ้า แอล ที ซี ยังไม่ได้ลงมาถึงโซนแถวๆนี้นะครับ ห้าสิบ หรือ สี่สิบ ดอลลาร์โดยประมาณ อ่า ห้าสิบ หรือ สี่สิบ โดยประมาณ จะยังไม่น่าช้อนเนื่องจากโมเมนตัมตรงนี้เป็นขาลง เทรนด์เนี่ยค่อนข้างเป็นขาลงแบบค่อนข้างชันมากๆ เพื่อนๆเห็นไหมชันมากๆนะครับ เด้งปุ๊บ เด้งปุ๊บนะเนี่ยเด้งแบบชันมากๆนะ ลงมาด้วยความชันที่รุนแรง ฉะนั้นแล้วตรงนี้ผมยังไม่เห็นสัญญาณที่น่าเข้าช้อนสำหรับ แอล ที ซี ครับ ต่อไปก็มากันที่ Dogecoin ครับเพื่อนๆ ซึ่ง Dogecoin เนี่ยมีการไปหลุด flag ตรงนี้เนาะ แล้วก็การลงมาตรงนี้ยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรสวยๆนะ ซึ่งจะมีการทิ้งไส้เทียนไว้อยู่บ่อยๆนะครับ แถวๆโซนเนี้ย แถวๆโซนนี้เนาะ ผมก็เลยมองว่าถ้า Dogecoin จะน่าเข้าช้อน ก็ควรจะต้องเกิด lower low เกิดขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง หรือเกิดสัญญาณในการกลับตัวเพื่อนๆจะเห็นได้จากโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงต่ำกว่าศูนย์ ฉะนั้นหน้าเทรดของ Dogecoin ก็จะเป็นขาลงเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะโฟกัสเห็นได้จากประมาณนี้ ซึ่งใครที่จะเข้าเทรดก็ผมก็มองเป็นหน้า short นะครับ หลุดในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะยอม เอส แอล ไปก่อน แล้วก็ ที พี เนี่ยเพื่อนๆก็ลอง run trend กันดู มาในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี กันต่อเลยนะครับ จริงๆ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมมองว่าโหจริงๆจะสวยมากนะ ถ้าการลงมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับอยู่ แต่ปัจจุบันเริ่มปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ มีการทิ้งสภาพคล่องไว้แถวโซนนี้ ซึ่งในห้วงปัจจุบันไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัวที่สวยๆเลย มีโอกาสที่ เอ็กซ์ อาร์ พี จะลงมาถึงโซนของ Volume Profile ตรงนี้นะครับ จะเป็นในฝั่งของ Demand Zone ที่สำคัญของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเอง ซึ่งจะอยู่แถวๆโซนราคาไหนเอ่ย ผมจะลองทำไว้ให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ศูนย์จุดสามเจ็ดแปดสอง ผมมองว่าจนกว่าจะเกิด lower low เกิดขึ้น ก็คล้ายๆกับหลายๆเหรียญเลย คล้ายๆกับ bitcoin เลยที่ผมบอกว่าต้องมีไส้เทียนที่ต่ำกว่าเดิมก่อน ถึงจะน่าเข้าช้อน ฉะนั้นแล้วใครที่ทนถือ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ไหว เข้าเทรดอยู่นะ อยากจะยอม cut ตอนนี้ก็ลองพิจารณาดูได้ หรืออยากจะเข้าเพิ่ม อันนี้ก็แล้วแต่การจะรับความเสี่ยงของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ แต่ผมมองว่าจุดที่น่าเข้าเทรดคือจุดนี้ และหน้าเทรดปัจจุบัน นั่นก็คือฝั่งขา short เช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็น โอ พี ก็วิ่งเป็นเหมือน broadening wedge รูปแบบหนึ่งเนาะเนี่ยปากกว้างออกแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นคือถ้าเขาไปหลุดแนวสำคัญของ trend line แบบนี้แบบเต็มๆแท่งเพื่อจะเห็นได้จาก reaction ของแท่งเทียน ซึ่งผมก็เลยให้นัยสำคัญไปที่โอกาสที่จะปรับตัวลดร่วงลงต่อ ซึ่งมีโอกาสที่จะต่ำกว่า low เดิมตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ใน time frame daily นะ จุดสวยๆก็คือต้องเกิด lower low เกิดขึ้นก่อน ให้โฟกัสแถวๆจุดไหนเป็นต้นไปครับสำหรับผมเองนะ เกิดสัญญาณในการกลับตัวตรงไหนค่อยเข้าเทรดตรงนั้น หรือเอาง่ายๆครับ ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด เป็นต้นไป ถึงจะน่าโฟกัสฝั่งขา long OP นั่นเองครับ ต่อไปเป็น ARB หรือ Arbitrum นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากเหรียญอื่นมากมายนัก แต่ว่าก็ค่อนข้างวิ่งน่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการ sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่อย่างเดียวเลย การเทรดสำหรับ ARB ตัวนี้เนี่ยแรงขายเริ่มอ่อนตัวลงแล้ว แต่ว่าโมเมนตัมฝั่งขาลงเนี่ยยังคลุมอยู่ ผมก็เลยมองว่าน่าจะไม่ต่างกับแถวๆรอบนี้ครับที่ลงมาและก็เด้ง trend line และก็ลงต่อ ซึ่งรอบนี้ก็อาจจะลงมาเด้ง trend line อีกสักรอบหนึ่งอาจจะไม่เกินช่วง high แถวๆนี้ และก็ลงต่อ ฉะนั้นหน้าเทรดของ ARB เนี่ยก็จะโฟกัสขา short ก็ต่อเมื่อการขึ้นมา test บริเวณ trend line แนวโน้มขาลงตรงนี้แล้วเราค่อยโฟกัสเข้าเทรดนะครับเมื่อเกิดสัญญาณในการกลับตัว หรือใครจะใช้เป็นในฝั่งของ grid นะครับเป็น grid ฝั่งขา short ก็ได้นะครับ เราก็วางโซนบนสุด และก็โซนล่างสุดอะไรไว้ มันก็จะซื้อขายซื้อขายซื้อขายสร้างกระแสเงินสดให้เรา แบบนี้ก็ค่อนข้างโอเค เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆครับต้องบอกว่ากิจกรรมนี้โคตรดีไม่มาเทรดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ Bybit ใต้คลิปด้านล่างของผม ซึ่งเพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษก็คือค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดแทบจะฟรี คลิกลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีคนอื่นแล้วนะ มีแค่ผมเท่านั้นนะครับ คลิกลิงก์และมาร่วมอีเวนต์นี้ได้ ผมจะทิ้งลิงก์อีเวนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง ซึ่งได้รางวัลแน่นอนเห็นไหมครับ อัตราการชนะแน่นอน เพราะว่ารางวัลเนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ะ ก็คือยังไงก็ต้องได้นะเพียงแค่เพื่อนๆทำให้ครบเงื่อนไข เช่นฝากครั้งแรก ยอดฝากสุทธิ หรือจะเป็นการเทรดฟิวเจอร์นู่นนั่นนี่ ตามเงื่อนไขที่เขาได้กำหนดไป ซึ่งถ้าเราใช้เลเวลในการเทรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึงง่ายนะ อย่างเช่นบอร์ดเทรดฟิวเจอร์เนี่ยเพื่อนๆก็ไปเปิด grid อย่างที่ผมได้บอกไป ARB สามารถเปิด grid ได้ เพื่อนๆก็ลองมาเปิดดูนะครับหรือจะเป็นเทรดฟิวเจอร์แปดแสนดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยคือเราใช้เลเวลในการเทรดเนี่ยมันถึงค่อนข้างง่ายมากๆ ฉะนั้นเราเพื่อนๆครับได้สิทธิ์เยอะด้วย และก็ได้ลุ้นรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเพื่อนๆ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วในรอบปีนะที่ผมเห็น ฉะนั้นรีบหน่อยครับ มีระยะเวลาอีก หนึ่ง เดือนเท่านั้นครับ โอเคเพื่อนๆก็มาทิ้งท้ายกันที่ Matic นะครับ ก็จะเห็นว่า Matic เนี่ยก็ยังคงอยู่ในเทรนขาลงเหมือนกันตั้งแต่เทรนขาลงในภาพใหญ่ แล้วก็ในฝั่งของเทรนขาลงในภาพระยะสั้นตรงนี้นะครับ ทั้ง trend line หลัก trend line รองตรงนี้ และก็โมเมนตัมต่างๆ ทั้งแท่งเทียน reaction ที่บ่งบอกว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะลงต่อ รวมถึงโมเมนตัมต่างๆ ก็ยังคงเป็นขาลงปกคลุมอยู่ ฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า Matic ควรจะต้องต่ำกว่าไส้เทียนเดิมเช่นเดียวกันอีก หรือต่ำกว่าราคาประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า เป็นต้นไป ถึงจะค่อยน่าเข้าเทรดก็ต่อเมื่อมีสัญญาณในการกลับตัว หรือจริงๆก็ไม่ควรจะต้องไปสวนเทรนแล้วนะ ก็อาจจะเป็นการโฟกัสเทรดขา short ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็มา ที พี แถวๆโซน demand zone แถวๆนี้นะครับผมว่าแถวๆโซนนี้เนี่ย น่าจะมีโอกาสทำให้ Matic เนี่ยมีการเด้ง rebound ได้เนื่องจากเป็นแนวรับสำคัญที่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรครับเพื่อนๆครับใครที่ชอบการทำคลิปของผมสามารถให้การสนับสนุนผมได้ตกเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้น กดสมัครหน้าช่อง YouTube ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นครับชำระผ่าน Shopee Pay ได้เลยเนาะแล้วก็ข้อมูลผมจะอัปเดตไว้ใน Discord แล้วก็ในชุมชนของช่อง YouTube ครับถ้าเพื่อนๆบอกว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามุมมองของผมมันจะถูกต้องนะเพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์วางแผนเพิ่มเติม และโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวที่ผมได้บอกไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกดเข้าเทรดนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ